ผีเสื้อกับแมลงวันกลางสายลม ในสวนดอกไม้ที่แสงแดดอ่อนละมุนสาดส่องลงมา ผีเสื้อสีสวยสง่างาม บินร่อนอยู่เหนือกลีบดอกไม้ เธอมีปีกที่ระยิบระยับ และการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลราวกับการร่ายรำกลางสายลม แต่ในมุมหนึ่งของสวน มีแมลงวันตัวเล็กตัวหนึ่งกำลังบินวนไปมาอย่างเหนื่อยล้า แมลงวันตัวนั้นดูไม่มีสีสันสดใสเหมือนผีเสื้อ แต่มีหัวใจที่อ่อนโยนและต้องการความช่วยเหลือ ผีเสื้อมองแมลงวันด้วยความรู้สึกนิดๆว่ารำคาญใจ ทำไมแมลงวันต้องบินวุ่นวายแบบนี้ เธอคิด ฉันสงสัยว่าแมลงวันตัวนี้จะเข้าใจความสงบและความงามของสายลมเหมือนฉันไหม วันหนึ่ง สายลมพัดแรงขึ้นอย่างไม่คาดฝัน แมลงวันตัวเล็กๆ รู้สึกกลัวและไม่สามารถหาที่หลบได้ เธอจึงบินเข้ามาหาผีเสื้ออย่างหมดหวัง ช่วยฉันด้วยค่ะ ผีเสื้อ ฉันเหนื่อยและกลัวสายลมแรงนี้ ฉันไม่รู้จะไปที่ไหน ผีเสื้อรับฟังด้วยใจที่อยากช่วย แต่ขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกลังเล ฉันควรทำยังไงดี เธอถามตัวเอง ถ้าฉันรีบพาเธอไป ฉันอาจทำให้แมลงวันรู้สึกว่าต้องพึ่งพาฉันมากเกินไป หรือเธอจะสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้วิธีจัดการกับสายลมนี้เองหรือเปล่า ผีเสื้อจึงหยุดนิ่ง เธอเริ่มสังเกตความรู้สึกของแมลงวันอย่างละเอียด และถามอย่างอ่อนโยน เธออยากให้ฉันพาไปที่ปลอดภัยเลยไหม หรือเธอแค่อยากให้ฉันอยู่ใกล้ๆ คอยเป็นเพื่อน ให้กำลังใจ จนกว่าเธอจะหาทางออกได้เอง แมลงวันคิดอยู่ครู่หนึ่ง และตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จริงๆแล้ว ฉันอยากให้เธออยู่ข้างๆ ฉันมากกว่าค่ะ บางครั้งฉันไม่ได้ต้องการคำตอบ หรือทางออก แค่ต้องการรู้ว่ามีใครสักคนอยู่กับฉันในความกลัวนี้ ผีเสื้อเข้าใจทันที เธอจึงบินโฉบวนอยู่ใกล้ๆแมลงวันอย่างนุ่มนวล ไม่รีบเข้าไปควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใด แต่เฝ้าระวัง และส่งความอบอุ่นให้ผ่านการอยู่ร่วมกัน สายลมพัดผ่านไป แมลงวันค่อยๆรู้สึกเข้มแข็งขึ้น และในที่สุด เธอก็หาทางบินออกจากสายลมแรงนั้นได้เอง ก่อนจากกัน แมลงวันหันมาขอบคุณผีเสื้อด้วยหัวใจเต็มเปี่ยม ขอบคุณที่ไม่รีบแก้ไขทุกอย่างให้ฉัน แต่เลือกที่จะอยู่เคียงข้าง ทำให้ฉันรู้สึกมีพลัง และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว ผีเสื้อยิ้มตอบ การช่วยที่แท้จริงไม่ใช่การทำแทน แต่คือการเห็นใจ และเคารพในเส้นทางของกันและกัน ในความสงบและความเข้าใจ เราจะเติบโตไปพร้อมกัน